นะคะ ม่วนใจ
กิ๊กแบบพรีเมียมไงแบบสนิทกันมากอ่ะ
ม่วนใจ
กันได้ด้วยแบบเนี้ย
นั่งก่อน ม่วนใจนั่งก่อน กินเปล่ากินส้มเปล่า นั่ง
ใจความสัมพันธ์ของคนสมัยนี้เลย
อ่ะ นั่ง นั่งอ่ะเก่ง
ถึงได้เป็นที่พึ่งของคนในสังคมเลยไง
รอนะ ขอมือนั่งก่อน ขอมือ ขอมือ ขอมือขอมือเร็ว ขอมือเอา ขอมือ ขอมือเร็ว อะไร ขอมือลูกนั่งก่อนกินไหมเอา กินนั่งเออนั่ง ขอมือ ขอมือเร็ว อ่ะน้องกินไหมนี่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  ขอมือเร็วขอมือ ขอมือก่อนขอมืออย่างนี้นะ เอาใหม่เอาเร็วขอมือ ขอมือ นั่ง นั่ง ขอมือ ขอมือนะอ่า นั่ง นั่ง กินเปล่า กินนั่ง ไม่กิน